3
ไหนกดแชร์ทักไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะ
มาเรื่องสอง ไงวันนี้มาแบบแนวนะ คราวนี้หลายๆคนบอกว่าอาจารย์หนูอ่ะอยากจะปลูกต้นไม้ หลายๆคนบอกว่าอาจารย์คะถ้าหนูอยากจะปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้ เพราะตอนนี้มีแต่คนสนใจต้นไม้และ อยากจะปลูกดอกไม้เพื่อเสริมความเป็นมงคลสำหรับบ้าน นะคะ คุณจะต้องใช้เข็มทิศนั้นให้เป็น เพราะอะไร เพราะถ้าเกิดคุณใช้เข็มทิศไม่เป็นคุณก็จะปลูกดอกไม้ไม่ได้นะคะ หลักๆโจทย์หลักๆนะคะ ทิศเหนือ และทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ดอกไม้ที่เราควรจะปลูก ควรมีสีฟ้า น้ำเงิน ม่วง ในทิศใต้ และในทิศ ตะวันตกเฉียงใต้ ควรปลูก ดอกไม้ เพื่อเพิ่มความเป็นมงคล สีแดงและเหลืองทุกเฉดสี สีแดงในที่นี้สามารถไล่สีจนถึงเป็นสีชมพูได้ นะ ในทิศตะวันออก และทิศ ตะวันออกเฉียงใต้ ควรปลูกดอกไม้สีฟ้า สีน้ำเงิน สีม่วง นะคะ ในทิศ ตะวันตก และทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ให้ปลูกดอกไม้สีขาว ในข้อแม้นี้คือ คุณจะต้องปลูกดอกไม้ทั้งหมดนี้ใส่กระถาง และต้นไม้นั้นจะต้องไม่สูงเกิน1ตัวบ้าน คำว่า1ตัวบ้านในที่นี้คืออะไร คือสมมุติคุณมีบ้าน2ชั้น ต้นไม้มันจะต้องไม่ถึงชั้น2ของบ้านคุณ หากคุณมีบ้านชั้นเดียว ต้นไม้นั้นจะต้องครึ่งหนึ่งของตัวบ้านคุณ มันต้องไม่สูงมาก โอเคนะ ตามนี้นะ ดอกไม้ขาว ไม่ควรปลูกประชิดบ้าน ประชิดบ้านในที่นี้คือ ติดผนังบ้าน เพราะการปลูกดอกไม้ขาวแล้วติดผนังบ้าน แสดงให้เห็นว่าดอกไม้ขาวนั้นจะนำ ความ เสียหาย มีปัญหามาให้ นะคะ หาก ต้นไม้ ที่มีดอกไม้ขาวเช่นพิกุลต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ ปลูกแล้วดอกไม้ขาวลงหลังคาบ้าน บ้านนั้นจะมีแต่เรื่องทุกข์เข้าบ้าน นะคะ หลายคนนะคะที่พูดว่าอาจารย์ บ้านหนูนะไม่มีที่ บ้านหนู มี เป็นทาวน์เฮาส์ นะคะ ทาวน์เฮาส์สามารถปลูกได้ไหมสามารถปลูกได้แต่ให้ปลูกประชิดรั้ว ถ้าเกิดคุณเอาต้นไม้ไปตั้งนอกบ้านต้นไม้นั้นไม่ได้ให้ความเป็นมงคลกับคุณ เพราะมันอยู่นอกบ้าน ดังนั้นมันต้องอยู่ในอาณาเขต บ้านของคุณ ดอกไม้นั้นถึงจะนำความเป็นมงคลมาให้กับคุณ โอเคนะ ต่อนะจ๊ะ คราวนี้นะคะ บ้าน อันนี้คือวิชาพิเศษ บ้านนะคะที่หน้าบ้าน อยู่ในทิศใต้ ทิศ ออกตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทำไมถึงพูดสามทิศรู้ป่ะ เพราะบางคน อยู่บ้านเดี่ยว อ้าวอาราจางงไหม นี่งงเดี๋ยวจะวาดให้ดูมันจะเห็นไหมวะเนี่ย สมมุติว่าคุณมีบ้านเดี่ยวแบบนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะ มันก็ไม่เห็นประตูอีกอะ สมมุติว่านี่คือประตูหน้าบ้านนะคะ นะอันนี้สมมุติว่านี่คือประตูหน้าบ้านอันนี้คือทิศใต้ ตะวันตกเฉียงใต้ตะวันออกเฉียงใต้ โอเคป่ะ ในแนวสามทิศนี้ นะคะในแนวสามทิศนี้เท่านั้น ที่ควรลงดอกไม้ที่มีสีแดง แล้วไล่เฉดจนไปถึงสีชมพู จะเกิดความเป็นมงคลให้กับตัวบ้าน ไม่ได้พูดถึงทิศอื่น เฉพาะหน้าบ้านทิศนี้เท่านั้น นะคะ ปลูกได้คืออะไร เช่นคาร์เนชั่น คาร์เนชั่นมีสีชมพูแน่นอนนะคะ ปลูกได้อย่างนี้ กุหลาบไล่เฉด ถามว่าสีโอรสใช่ไหม ก็มันพูดอยู่ว่าสีโอรส มันไม่ใช่สีแดงหรือสีชมพู ดังนั้นมันก็คือสีโอรสไม่ได้ นะคะ ดอกโบตัน พอได้ นะคะ อาจารย์ยกตัวอย่างให้แบบนี้ การปลูกนะคะ สีโทนแดงจนถึงชมพูในทิศใต้ออกใต้ตกใต้ของบ้าน จะนำความเป็นมงคลมาให้ แต่หากสามทิศนี้อยู่ หลังบ้านไม่ให้ปลูก นะคะ เพราะมันเป็นการเรียกพลังหยางและความเป็นมงคล